สอง jk ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ ท่านใดมองหาไปใช้นะคะ เอาไปใช้กันได้ค่ะ ราคาเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ จะวิ่งไปทำงาน หรือว่าท่านจะไว้เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ขับขี่กันได้อย่างสบายใจค่ะ ทนทานใช้งานดีนะคะ กับรถ Toyota Vios ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้อยู่สระบุรีนะคะ Toyota Vios คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ รถยนต์ตัว E เครื่องดี ไม่ไอ เกียร์ดี ไม่ต้องรอร้อน เปลี่ยนครบ ช่วงล่างดี ไม่ร่อน ไม่ส่ายนะคะ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รถขับขี่วิ่งได้ปกติทางไกลวิ่งใช้งานได้ เล่มเอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด แต่เน้นขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ไม่รับจัดไฟแนนซ์นะคะ พอรถอายุเยอะแล้วค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจโทรค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ